สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะครับ คุณครู Wathasan แสงจินดาจะมาสอนรายวิชาดนตรีครับผม เดี๋ยวในชั่วโมงนี้ครูก็จะหยิบยกแหล่งกำเนิดของเสียง วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดของเสียงครับนักเรียนนี้นะครับ เราก็มาดูก่อนว่า ในชั่วโมงวิชาดนตรี เราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เราต้องออกเสียงพร้อมกันกับครูนะครับ แหล่งกำเนิดของเสียงมีอะไร ไปดูกันได้เลยเรียนรู้เกี่ยวกับรายวิชาดนตรีนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้ในรายวิชาศิลปะไปแล้วสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูนะครับ ก็จะหยิบยกแหล่งกำเนิดของเสียง นักเรียนรู้หรือไม่ว่าแหล่งกำเนิดของเสียงเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้าง ทุกคนครับ หนังสือที่เราจะใช้เรียนรายวิชาดนตรีและก็นาฏศิลป์รายวิชานาฏศิลป์เราจะไปเจอกันและพบกันในเทอมที่2นะครับสำหรับเทอมนี้เจอกันกับครูก่อนนะครับ รายวิชาดนตรีนะครับ ทีนี้ ในรายวิชาดนตรีในหน่วยที่1นี้เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเสียงการกำเนิดของเสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงธรรมชาติ หรือแม้แต่เสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น นักเรียนรู้หรือไม่ว่าส่วนที่อยู่รอบตัวเรา แม้แต่ลักษณะของเสียงนั้นคืออะไร เสียงนั้นเกิดจากการสั่นเคลื่อนไหวสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเรา แม้แต่สิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติ หรือแม้แต่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวไปดูการ์ตูนก่อนนะว่าเสียงที่เกิดขึ้นนี้มีอะไร ไปดูกันเลย
วันนี้พาน้องวายโยมาดูทะเล เสียงคลื่นทะเลเป็นเสียงแบบไหนครับนักเรียน นี่คือเสียงของธรรมชาตินะครับ ถ้าหากว่าเป็นเสียงของเครื่องยนต์ดูด้านหลังของครูนะครับ คุณครูอยากให้เราได้รู้ว่า นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองครับ
โอเคครับสำหรับในชั่วโมงนี้ หลังจากเมื่อกี้เราไปดูการ์ตูนแล้ว นักเรียนครับ มันดูว่าการแบ่งเสียงที่เราควรที่จะรู้มีอะไรเอ่ยเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติมีอะไร หรือแม้แต่เสียงที่ไม่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ นั่นคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น มีอะไรไปดูกันนะ สิ่งที่เราเห็นณตอนนี้ เดี๋ยวครูจะเปิดเสียงให้แล้วก็มีภาพพร้อมกับเสียง นักเรียนคิดว่าเสียงที่เราได้ยินนี้คือเสียงอะไรเอ่ยเดี๋ยวครูเปิดให้ฟังนะครับ เสียงลมพัดต้นไม้นั่นเองนะครับ ไปดูเสียงต่อไป เสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ย นักเรียนออกเสียงพร้อมกันกับครูครับคำคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยคำคำนี้อ่านว่าอะไรครับ เดี๋ยวครูจะวงกลมสีแดงนะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยปึ๊บเห็นตัวสีแดงไหมครับ ออกเสียงพร้อมกันกับครูครับ จิ๊บจิ๊บเสียงอะไรครับผม เสียงนกร้องนั่นเองนะ ไปดูอันต่อไป ภาพต่อไปนี้เป็นเสียงอะไรเอ่ย ไปดูต่อไปนะ ภาพนี้คือเสียงลักษณะเสียงทุกคนลองดูนะ ฟังเสียงดีๆ เปรี้ยง เปรี้ยง เสียงอะไรเอ่ย เสียงฟ้าผ่า เวลาที่เราอยู่บ้าน เวลาที่ฝนตก เรามักจะได้ยินเสียงในลักษณะนี้ใช่ไหมครับ นี่คือเสียงที่เป็นเสียงธรรมชาตินั่นเองนะครับ ไปดูภาพต่อไป เป็นเสียงที่ไม่เกิดจากธรรมชาติแล้วนะ เสียงนี้คือเสียงนักเรียนออกเสียงพร้อมกันกับครูครับ 1 2 3 ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ย เสียงของนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาติก็มีมากมายอยู่รอบตัวเรานะครับ ไปดูเสียงต่อไป ภาพต่อไปจะมีลักษณะเสียงแบบไหน นักเรียนไปฟังแล้วก็ไปดูกันได้เลย ภาพนี้เลย นักเรียนครับ ฟังเสียงดีนะ เดี๋ยวครูเปิดเสียงให้ฟัง เริ่ม เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ย เสียงเครื่องบิน ถูกต้องเลยครับ ไปฟังเสียงที่สองครับ เสียงที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ เสียงที่สองเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเอง 1 2 3 เปิดแล้วนะครับ เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ยนักเรียน เสียงของรถยนต์นะครับ ไปฟังเสียงในส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นในข้อต่อไปครูจะเริ่มต้นจากข้อที่ 1 เดี๋ยวครูวงกลมสีแดงเริ่มจากตัวนี้เลยนะ เครื่องดนตรีที่มีชื่อว่าระนาด ฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวครูเปิดให้ฟัง นี่คือเสียงของระนาดนะครับ นักเรียน ต่อไปครับ ภาพที่ 2 ครูจะวงกลมต่อไปเลยนะ เสียงภาพที่ 2 นี้คือเสียงของจะเข้ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เสียงของระนาดแล้วก็เสียงของจะเข้แตกต่างกันไหมเอ่ย แตกต่างกันนะครับ เด็กๆ ไปฟังเสียงดนตรีส่วนที่ข้อที่ 3 ครูวงกลมไปแล้วนะ เสียงนี้คือเสียงของกีตาร์นะครับ เสียงของกีตาร์ ไปฟังเสียงของดนตรีในข้อต่อไปครับ เสียงนี้คือเสียงของเปียโนนะครับ เสียงของเปียโนเป็นเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับต่างๆเหล่านี้มีทั้งเสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แล้วก็เสียงที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ รู้หรือไม่ว่าเสียงที่เราได้ยินอยู่รอบตัวเรานั้นล้วนแล้วแต่ให้ความรู้สึกให้อารมณ์ต่างกัน บางเสียงยกตัวอย่าง ถ้าเป็นเสียงลักษณะเสียงน้ำไหลเบาๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย หรือแม้แต่ในลักษณะของเวลาเราได้ยินเสียงแตรรถ หรือเราได้ยินเสียงอะไรที่มันดังๆเราทำให้เรารู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกว่าทำไมเสียงดังไม่น่าฟังเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเราล้วนแล้วแต่มีเสียงที่แตกต่างกันออกไปนะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้ก็มีแหล่งกำเนิดเสียงและก็แบ่งออกเป็นกี่ประเภทครับ 2 เสียงที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ ส่วนในส่วนที่เรากำลังเห็นนี้นะครับ คือส่วนที่เราจะต้องเรียนรู้ในชั่วโมงต่อไป นั่นคือลักษณะของเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำนะครับ เสียงของม้าเสียงของกบนะครับ ในลักษณะของเสียงเสียงเบาเสียงสั้นเสียงยาวในชั่วโมงหน้า เดี๋ยวครูจะพาเรามาเล่นแล้วก็ตอบปัญหาตอบคำถามกันนะครับ ในชั่วโมงนี้ครูก็หยิบยกให้เราได้เห็นแล้วนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นในชั่วโมงนี้น้องวายโยอยากจะทิ้งท้ายบอกว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา เราสังเกตดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของรถเสียงของเครื่องจักรเสียงของโทรทัศน์ เสียงของทีวี เสียงของมือถือ นี่คือลักษณะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยว ถ้าหากว่านักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จ ครูจะทิ้ง ลิงก์ทำนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ เป็น Write Worksheet เดี๋ยวยังไงนะครับ ก็อยากให้ผู้ปกครองนะครับ ได้เปิดให้เด็กนะครับ ฟังเสียงแล้วก็ให้เด็กได้โยง จะเป็นในลักษณะของการโยงภาพนะครับ เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูดังนี้เลยนะครับ
ให้ผู้ปกครองกดที่ลิงก์ที่ครูส่งไปนะครับ เป็น Write Worksheet ใบงานของป.1 นะครับ ในระหว่างที่ผู้ปกครองกดลงไปนะครับ รอให้ลักษณะของหน้าจอขึ้นในลักษณะนี้ก่อนนะครับ ในระหว่างที่เรากำลังทำนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับป.1 นะครับ ทุกคนนะครับ เปิด จะมีเปิดแล้วก็มีเสียงขึ้นในลักษณะนี้ครับ หรือ เปิด เพราะฉะนั้นเปิดไปทีละอันนะครับ กดไปทีละอัน เมื่อกี้ครูกดไปแล้ว 2 ถึง 3 อัน ในระหว่างที่เรานะพอฟังเสียงเสร็จ เสียงนี้คือเสียงอะไรเอ่ยการโยงนะครับ เราโยงสามารถโยงได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองให้น้องๆได้โยงนะครับ พอโยงเสร็จปุ๊บนะอย่าลืมกด finish นะครับ พอหลังจากกด finish เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวครูจะลองทำขั้นตอนในระหว่างที่ครูทำเสร็จแล้วนะครับ พอจากกด finish นะครับ จะขึ้นหน้าจอในลักษณะนี้นะครับ จะขึ้นหน้าจอในลักษณะนี้ ให้ผู้ปกครองนะครับ รบกวนผู้ปกครองกดตรงอีเมลนะครับ ส่งให้ครูนะครับ เป็นอีเมลตรงนี้นะครับ แล้วก็ ข้อที่1นะครับ บรรทัดยาวๆตรงนี้จะเป็นชื่อของเด็กๆนะครับ บรรทัดยาวๆนี้นะ ถ้าหากว่ากดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับ บรรทัดยาวๆตรงนี้นะครับ name ชื่อของเด็กนะครับ เด็กชาย อันนี้ครูจะใส่ชื่อของครูนะครับ กรุ๊ป ห้องป.1 ทับไหนอันนี้ทับ1นะครับยกตัวอย่างนะครับ โรงเรียน เขียนย่อลักษณะนี้ก็ได้นะครับ เทศบาลวัดโขดครับ เทศบาล วัดโขด ทิม ทาราม แล้วก็ส่งมาที่ เมลของคุณครูนะครับ กดส่งได้เลยนะครับ พอกดส่งปุ๊บนะครับ กดตกลง อย่าลืมแคปหน้าจอตรงนี้นะครับอย่าลืมแคปหน้าจอตรงนี้ อย่าลืมแคปไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าตกหล่นแล้วก็ส่งในกลุ่ม พอหลังจากที่ส่งมาแล้วนะครับ ไฟล์งานของน้องๆก็จะ ลิงก์มาที่
ครูนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่เสร็จแล้วนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับรายวิชาดนตรีเกี่ยวข้องกับเสียงที่ครูเปิดหยิบยกเพียงแค่ไม่กี่ข้อดังนั้นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราแม้แต่เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือแม้แต่เสียงที่เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์สร้างขึ้นนักเรียนครับเดี๋ยวเราจะไปทำ แบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัดนี้จะเป็นการกดฟังเสียงแล้วก็ให้เราอย่างเรานี่ได้โยงเสียงนี้คือเสียงอะไรพอกดฟังเสร็จปุ๊บเสียงนี้เกิดขึ้นจากเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเป็นเสียงที่ เกิดขึ้นจากธรรมชาติเดี๋ยวยังไงพบเจอกันในแบบฝึกหัดแล้วในชั่วโมงหน้าน้องวายโยและก็ครูวัฒสันจะมาพบเจอกับเราอีกพบเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าในชั่วโมงนี้ ต้องขอรบกวนผู้ปกครองได้เปิดแบบฝึกหัด เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งลิงก์ใบงานนะครับให้กับผู้ปกครองได้เปิดให้น้องได้ทำใบงานนะครับยังไงในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนป.1 ทุกคนด้วยที่เราได้พบเจอกันในชั่วโมงนี้ถ้าหากว่าเราเปิดภาคเรียนมาเรามาพบเจอกันใหม่เดี๋ยวเราจะพามาเล่นเกมหรือทำกิจกรรมต่างๆในช่วงนี้คุณครูก็ขอขอบคุณผู้ปกครองและก็ขอสวัสดีนักเรียนดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับ